สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ realme Q3 Series มือถือ 5G ในราคาเริ่มต้นเพียง 4,800 บาท ส่วนจะมีสเปคและก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ หรือว่ารายละเอียดยิบย่อยอะไรอีกบ้าง ไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go ก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะครับสำหรับเจ้าตัว realme Q3 Series นะครับซึ่งจะเป็นการเปิดตัวในประเทศจีนนะครับโดยเจ้าตัว realme Q3 Series นี้ครับจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่รุ่นน้องเล็กสุดครับก็คือ realme Q3i นะครับ realme Q3 ธรรมดาแล้วก็ realme Q3 Pro นั่นเอง โดยทั้ง 3 รุ่นนี้ครับจะรองรับเครือข่ายการใช้งาน 5G ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นมือถือที่รองรับ 5G ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับเท่าที่มีการเปิดตัวมา โดยเจ้าตัวเล็กสุดนะครับอย่างเจ้าตัว realme Q3i เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 4,800 บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในด้านของการดีไซน์ภายนอกกันดีกว่าครับต้องบอกว่าทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าในด้านของหน้าจอเนี่ยก็ออกแบบมาเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งเนี่ยก็จะอยู่มุมบนซ้ายนั่นเอง ส่วนการดีไซน์ฝาหลังครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันแต่ว่า texture หรือว่าลวดลายต่างๆเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับตามรุ่นเนาะส่วนการวางตำแหน่งกล้องหลังครับแทบจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยจะแตกต่างจากเพื่อนนะครับเพราะว่ากล้องหลังเนี่ยจะเรียงตรงลงมา ส่วนเจ้าตัว Q3i แล้วก็ Q3 ธรรมดานะครับจะเป็นการเรียงตัวกันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับดูจากการดีไซน์ภายนอกแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของสเปคภายในกันดีกว่านะครับโดยทั้ง 3 รุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่าขนาดหน้าจอเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับโดยเจ้าตัว Q3i แล้วก็ Q3 ธรรมดานะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้วเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลย แต่ว่าเจ้าตัว Q3 Pro ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียดครับทั้ง 3 รุ่นนี้จะให้มาเป็น Full HD Plus นะครับส่วนในด้านของ panel หน้าจอครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเจ้าตัว Q3i แล้วก็ Q3 ธรรมดาจะให้มาเป็น IPS LCD นะครับส่วนเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยให้มาเป็น Super AMOLED เลยค่า refresh rate หน้าจอครับเจ้าตัว Q3i เนี่ยจะให้มาที่ 90 Hz นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Q3 ธรรมดาและ Q3 Pro ครับจะให้มาที่ 120 Hz เลยนะครับในด้านของหน้าจอครับถ้าเทียบกับราคาจริงๆนะผมมองว่าค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของความละเอียดนะครับแล้วก็ในด้านของค่า refresh rate หน้าจอนะครับ panel หน้าจอต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเผลอๆนะใน rate ราคานี้นะครับอาจจะไม่มีใครให้ค่า refresh rate มาสูงถึงขนาดนี้เลยนะครับมาดูในด้านของน้ำหนักตัวเครื่องครับรุ่นเล็กสุดเนี่ยจะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ 185 กรัมนะครับเจ้าตัว Q3 ธรรมดาจะให้มาที่ 189 กรัมนะครับหนักขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็รุ่นท็อปสุดครับน้ำหนักเนี่ยจะเบาลงไปถึง 179 กรัมเลยนะครับโดยทั้ง 3 รุ่นนี้ครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรเลยนะส่วนในด้านของถาดใส่ซิมครับเจ้าตัว Q3i กับ Q3 ธรรมดานะครับจะให้มาเป็นแบบ Triple Slot นะครับสามารถใส่ได้2ซิมการ์ดแล้วก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยจะให้มาเป็นแบบ Dual Slot นะครับไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นั่นเอง ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆครับเจ้าตัว Q3 แล้วก็ Q3i เนี่ยจะให้มาเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับหรือว่าปุ่ม power นั่นแหละแล้วก็มีการจดจำใบหน้านะครับส่วนเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยเนื่องด้วยมันเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับก็ต้องเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจออยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในด้านของการทำงานกันบ้างดีกว่านะครับโดยทั้ง 3 รุ่นนี้แน่นอนครับจะต้องรันมาด้วย Android 11 นะครับครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน2.0 เราจะไล่ตั้งแต่รุ่นเล็กสุดเลยนะครับเจ้าตัว Q3i เนี่ยจะเลือกใช้ CPU ครับเป็น MediaTek Dimensity 700 5G Octa Core นะครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.2 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Mali G57 MC2 เจ้าตัว Q3 ธรรมดาครับเลือกใช้ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 750G นะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.2 GHz นะครับ GPU เลือกใช้เป็น Adreno 619 แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับเจ้าตัว Q3 Pro ตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 1100 5G Octa Core ครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.6 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Mali G77 MC9 นั่นเอง ถ้าถามว่าใน rate ราคานี้นะครับผมมองว่า CPU ทั้ง 3 รุ่นค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพราะว่าแต่ละ rate ราคาเนี่ยผมมองว่า CPU ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสายใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าลื่นๆแน่นอนครับแม้กระทั่งสายเล่นเกมเองครับเจ้าตัว Dimensity 1100 เนี่ยบอกได้เลยว่าแรงๆเหลือๆอยู่แล้วนะครับ Snap Series 7เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยสบายแล้วก็เจ้าตัว Dimensity 700 ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับบอกได้เลยว่าแรงเหมือนกัน มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างดีกว่านะครับโดยทั้ง 3 รุ่นนี้ครับจะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวเหมือนกันเลยนะครับเป็น Triple Camera โดยเริ่มต้นนะครับผมจะไล่สเปคตั้งแต่เจ้าตัว realme Q3i นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะให้ตัวหลักมาอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยเลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate สำหรับกล้องหลังนะครับสำหรับเจ้าตัว realme Q3 นะครับตัวนี้เนี่ยจะให้ตัวหลักมาอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลเหมือนกันกับเจ้าตัว Q3i เลยนะครับรูรับแสงที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide ครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็มีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะครับส่วนรุ่นท็อปสุดครับกับเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยตัวนี้จะให้ตัวหลักมาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 60 frame rate นะครับแน่นอนว่ามีการสั่นมาให้ด้วยนะแน่นอนครับในด้านของเรื่องกล้องหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตาม rate ราคาเลยนะครับถูกสุดเนี่ยก็อาจจะได้เลนส์ macro กับเลนส์ depth ขาดเลนส์ ultra wide ไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมมองว่าเจ้าตัว realme Q3i ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะราคาแค่นี้ได้กล้องหลังถึง 48 ล้านพิกเซลเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะขยับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ64 ล้านพิกเซลเนี่ยก็สมราคาอยู่นะมาดูในด้านของกล้องหน้ากันบ้างครับแปลกใจตรงนี้นะครับเพราะว่าในด้านของกล้องหน้าทั้ง 3 รุ่นครับให้ความละเอียดมาเท่ากันเลยนะครับที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับเจ้าตัว Q3i แล้วก็ Q3 ธรรมดารูรับแสงอยู่ที่ f 2.1 นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยรูรับแสงที่ f 2.5 นะครับเป็นกล้องเลนส์วายทั้ง 3 รุ่นเลย สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นอีกด้วยนะครับในด้านของกล้องหน้าเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัว Q3i Pro เนี่ยอาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับผมมองว่าความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยอาจจะได้สูงกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับส่วนการรองรับต่างๆครับทั้ง 3 รุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับเจ้าตัว Q3 กับ Q3i เนี่ยจะเป็นการรองรับ Wi-Fi 5 นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยจะเป็นการรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth ทั้ง 3 รุ่นครับเป็นเวอร์ชัน5.1 เหมือนกันนะครับส่วนในด้านของลำโพงเนี่ยอันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัว Q3 Pro เนี่ยเป็นรุ่นตัวท็อปในซีรีส์นี้เขาก็เลยให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอมานะครับส่วนเจ้าตัว Q3 กับ Q3i เนี่ยไม่มีมาให้นะจ๊ะพอร์ตการเชื่อมต่อครับทั้ง 3 รุ่นนี้ก็เป็น USB Type C เหมือนกันหมดแล้วนะครับแถมแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยยังแถมมาให้เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ตัดออกไปไหน ในด้านของแบตเตอรี่ครับเจ้าตัว realme Q3 กับ Q3i เนี่ยจะให้ความจุแบตเตอรี่มาเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือ 5,000 มิลลิแอมแต่ว่าจะแตกต่างกันที่การรองรับชาร์จเร็วครับเจ้าตัว realme Q3i ครับตัวนี้จะรองรับชาร์จเร็วสูงสุดได้ที่ 18 วัตต์นะครับแต่เจ้าตัว realme Q3 ธรรมดาเนี่ยจะรองรับได้ที่ 30 วัตต์เลยนะครับซึ่งทางrealme เขาเคลมมาว่าจาก0ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาเพียง 63 นาทีเท่านั้นนะครับส่วนรุ่นท็อปสุดครับอย่างเจ้าตัว realme Q3 Pro เนี่ยเลือกใช้แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ 4,500 มิลลิแอมครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วที่ 30 วัตต์แต่ว่า 30 วัตต์ของเขานะครับจาก0ถึง 100%ใช้เวลาเพียง 59 นาทีเท่านั้นนะครับนี่จะเป็นการรองรับนะครับจากทาง realme มาดูในด้านของเรื่องสีกันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นน้องเล็กสุดนะครับอย่างเจ้าตัว realme Q3i นะครับตัวนี้จะมีสีให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับสีแรกเนี่ยก็จะเป็นสี Super Sonic Blue นะครับส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Super Sonic Black เจ้าตัว realme Q3 ธรรมดาครับก็จะมี 2 สีให้เลือกเช่นเดียวกันครับก็จะมีสีดำแล้วก็สีเงินนั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัวท็อปสุดนะครับอย่างเจ้าตัว realme Q3 Pro เนี่ยก็จะมีสีให้เลือกถึง 3 สีนะครับก็จะมีสีดำสีน้ำเงิน แล้วก็สี Electric Yellow นะครับหรือว่าจะเป็นสีสะท้อนแสงนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นกิมมิคแล้วก็เป็นสี original ของทาง realme Q3 Pro นั่นเองนะครับพอมาพูดในด้านของสีครับอีกเรื่องนึงที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นั่นก็คือในด้านของราคานั่นเองครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าราคาที่ผมจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมเนี่ยก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนั่นเองนะครับโดยจะเริ่มต้นจากรุ่นเล็กสุดนะครับอย่างเจ้าตัว realme Q3i นั่นเองตัวนี้ครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรมครับ4 GB ROM 128 ครับราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 4,826 บาทเท่านั้นเองนะครับและถ้าเกิดว่าไม่เพียงพอนะครับสามารถเพิ่มความจุนะครับเป็นรุ่นแรม6 GB นะครับ ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,309 บาทนั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัว realme Q3 ธรรมดาครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม6 GB นะครับ ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 6,275 บาทนะครับแล้วก็อีกความจุหนึ่งก็จะเป็นรุ่นแรม8 GB ครับ ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 6,758 บาทโดยประมาณนะครับส่วนราคาในด้านของรุ่นท็อปสุดครับก็จะมีทั้งหมด 3 ความจุด้วยกันนะครับความจุแรกครับก็จะเป็นรุ่นแรม6 GB ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 824 บาทนะครับขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่นแรม8 GB ROM 128 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 8,690 บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับรุ่นแรม8 GB ROM 256 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 9,656 บาทนั่นเองนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมว่าราคาที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าราคาที่เปิดตัวในไทยเนี่ยจะได้ประมาณนี้ไหมอาจจะไม่ได้นะครับอาจจะมีการบวกค่าภาษีนิดหน่อยนะครับบวกลบไม่น่าจะเกิน 1,500-2,000 ประมาณนี้นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าใครนะครับอยากจะได้มือถือที่รองรับ 5G แต่ว่าเรทราคาเนี่ยไม่สูงมากนัก สามารถจับต้องได้ผมว่าซีรีส์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรแล้วก็ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่า Realme เนี่ยเขาน่าจะมาทำการตลาดในไทยด้วยนะครับยังไงนะครับสาวก Realme อย่างเราๆนะครับก็ต้องรอต่อไปว่าการเปิดตัวของเจ้าตัว realme Q3 Series เนี่ยจะมาถึงตอนไหนนั่นเองนะครับและนี่เลยฮะก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ realme Q3 Series มือถือที่รองรับเครือข่าย 5G ในราคาเริ่มต้นเพียง 4,800 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือซีรีส์นี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารหรือว่าอยากจะติดตามช่องทางอื่นเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทั้ง YouTube นะครับ Facebook Instagram ต่างๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream m a r i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน